สวัสดีครับพบกับเตเต้ ลำเพลิน Official พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิงน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นฉากกับพ่อกานต์ชัยปะทะป๋อมแปม จะเป็นยังไง สาวใบเบาได้แล้วเด้พี่น้องมื้อนี้
สองหัวมาจากกันเหรอบอก
เออ พระพี่เลี้ยงนางเว้าได้ละเด้
สงสงสัยคิดน้ำรถไฟฟ้าเรา
สาวใบเบาได้แล้วมื้อนี้มื้อแรกเลยล่ะ
ถวายบังคมพระเจ้ากับพระองค์
จะเป็นยังไง
ที่ยังแม้แต่ข้าพลามันมันเป็นความจริงทุกประการทุกทางเนี่ยเปิดมาแล้วแต่ล่างเปิดต้นทุนหนาคำนวณเลยคำนวณจะไม่อย่างไรจะจะมีคำนวณหน่อยหอยสักของมันเนี่ยต้องเป็นการนี้มาอยู่ไปนี่คือสิ่งเกิดเหตุอาเพศที่ได้ภายภาค
อีเบียร์ คือจากคนเบิดและตาอยากว่าอีเบียร์
ให้เสื้อผู้ขา
เป็นกำลังใจให้มันแหน่เด้อ
ผู้ขาเนี่ย
พี่น้องส่งกำลังใจ
ทำได้แต่ที่สุดคือถูกลูกว่า
น้องเบียร์พี่พานันหน่อยเด้อคือจังมันสิบ่รอดนี่ล่ะ
เสื้อมือเลยไหมคะเด็กพี่
เอาละท่านโหนท่านโหนทำไรท่านถักมาแบบไหนเราก็มาตามท่านโหนนั่นแหละขอให้ไฟฟ้าประชาราษฎร์ของเราถึงเลขสามตัวหัวสิมานี่นะรางวัลที่หนึ่งของเราเอง
ไว้เบียร์
องค์หญิงองค์อิง
มึงรอดบ่นี่
ค่ะ
มึงอยู่ฮอดเตยล่าบ่เบียร์
เอ๊ เบิ่งไปเบิ่งมา
หน้ามึงคือจังสิบ่รอดแท้
เจ้าก็เริ่มโตเป็นสาวแล้วอยู่ในเรามาสิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วบ้านเมืองของเจ้าสร้างแปลงใกล้สิแล้วแล้วอีกบ่กี่มือหลังวันที่ยี่สิบเก้าเจ้าก็จะได้กลับบ้านกลับซองของเจ้าแล้วแต่ว่าเราอยากรู้ว่าบ้านเลขที่เจ้าเท่าไหร่
หม่อมฉันกับว่าหูเพคะ
เป็นเลขที่หมูบอกมาเดี๋ยวนี้
หม่อมฉันว่าหูอีหลีเพคะ
เอาละบรุษบอกเป็นหยังแต่ว่าตอนนี้สนองนั่งในรายงานเรามาว่าเจ้าน่ะสร้างสูตรมาจากสูตรแล้ว
นับบ่ถ้วนเพคะ
นับบ่ถ้วนตอนนี้ใส่ได้แค่สองสูตรมันเกิดอะไรขึ้น
กินหลาย
กินหลายเราอยากรู้ว่าตอนนี้น้ำหนักเจ้าเท่าไหร่แล้ว
หม่อมฉันบ่บอกเลยบ่เพคะ
บ่ได้
สี่สิบสี่เพคะ
สี่สิบสี่ <laughs> นี่ละให้คืนให้ลงเลย
ลงเพคะ
ลงสี่สิบสี่ลง
สี่สี่สี่สามเด้อพี่น้องเด้อ
ดี ดีมาก
หล่อถามเหล็กหม่อมฉันเด้อ
แต่ถ้ามือเสด็จทีว่าราชการในเสด็จที
สนุนเอาได้แล้วสนมใบลืมข้าวไปค่ะมันมีเสียงแล้วเว้ย
แต่สันทความไปสอบกันภาพ
เชิญเสด็จไปค่ะเด็จพี มาคือโตแต่ก็แอบรออายุห่างไม่มีความหวังในแต่ละครั้งที่อายอายหารักกันเองคุยแล้วก็หายไปหลายเวลาแต่แฟนเราก็ยังตารักรอแฟนหมอ อาจจะของเงินอาจจะเป็นสองจัง จากการทะลองนี้นะที่ที่หาก็มีแต่เงินแต่จะบอนจะบอนจะบอนพอได้เหลือเงินบ่มีเอาเป็นแฟนมันสิเอิญได้แค่ ดาวออกมาจากน้ำผู้ที่ลาว่าน้องหายหน่อยเป็นผู้ไปแต่ละน้องมาโตคนดี จากนี้น้องมีสิเทวนา สาวในตะกาหัวใจอายไหลขาดทอง ให้คือนางเอกแล้วละบอคือน้องบอกหากทรงบ่คือละกองแน่นอนเหลือแค่ใจ ใจ โอ้ ใจเรื่องว่านักโทษกันมาสวรรค์บ่ได้ยังกูโตให้กันมาเพิ่มมันมันเป็นกูหัวในตัวบอกกันนี้หัวในตัวบ่เธอ ก็แค่คนหักแม่นบ่ในหัวใจอายที่อายรู้ไหมสำหรับน้องเอง ที่เป็นกันบ้างที่เป็นที่เป็นกันบ้างหลอกลวงน้องบ่แม่นน้องเป็นแฟนอายน้องเป็นแฟนเราเป็นแฟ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 นเราเป็นแฟนอายน้องเป็นแฟนที่เป็นแฟนอายให้ความฝัน น้องน้องน้องได้ไหมอายไหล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  ตำแหน่งนางเอกนางน้อย
ร้อยผัวพันเที่ยวขอเสียงหน่อยแล้ว เห็นใจคนไม่มีเมียเดียวมันหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไม่หาทำไมเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลา ภรรยา ไม่ใช่กลัวเรื่องครอบครัวให้แก่เขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหา ที่รักจ๋า น้อยใจ เฮ็ดจังได๋ยังมีเจ้าเฮ็ดจังได๋ยังมีเจ้าเคยว่าเคยบอกแต่ขอขอเวลามีบางทางเราจากเราไปแล้วเจ้าตั้งแต่สองคนห่างกันมานะเราอยู่เรื่องราวยอมเป็นสาวไหมไม่ได้ไกล เพราะผิวอยู่แก่ใจว่าไม่มีเมียแล้ว
โอเคพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
เจ้า สาให้หัวบานแก้ว
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ